ป่าไผ่กิมซุ่งครับ อันนี้เป็นต้นไม้ชนิดแรกเลยนะที่ต้องปลูก นี่กลับมาบ้านที่ตาคีนครสวรรค์เนาะพาพี่ๆมาดูกัน คือตอนแรกเนี่ยเริ่มปลูกก็มาจากไผ่เนี่ยเพราะว่า ต้องไม่ได้อยู่ที่นครสวรรค์ตลอดใช่ไหม ก็กะว่าไผ่เนี่ยดูแลง่ายปลูกทิ้งๆไว้ เก็บหน่อขายเก็บอะไรไป ไม้ไปใช้งานเผาถ่าน ผ่านมาแล้วหกปีครับดูบรรยากาศ จริงๆไผ่กิมซุงนี่ก็ให้ให้หน่อดกครับแต่ไม้เนี่ยนอกจากเผาถ่านก็ ไปใช้ประโยชน์อะไรค่อนข้างยากเพราะว่าเขาไม่ตรงแล้วก็แขนงเยอะ ถามว่ายังน่าปลูกอยู่ไหม ถ้าสำหรับ กินหน่อก็โอเคหน่อให้น้ำหนักดีแต่ไม้ เนี่ยอย่างที่เห็นเนาะมันงอแล้วก็แขนงมันเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้อะไรแต่ใช้ได้จริงๆก็คือแขนงเอามาค้ำต้นฝรั่งอะไรพวกนี้ เนาะก็พามาดู จุดเริ่มต้นของพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษ ไม่แน่ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยไปแล้วสวัสดีครับผม